อาหารที่จะช่วยให้เราย่อยง่ายๆ เหมาะกับการที่จะใช้ทานตอนกลางคืน หรือบางทีก็ทานตอนเช้า สิ่งนี้เองลุงเลือกที่จะกินข้าวต้มปลา ในชามของลุงเนี่ยก็จะมีเนื้อปลาก้อน ไข่ปลาช่อนทะเล และก็ตับปลา ใส่น้ำพริกเผาเข้าไป โอ้โห แซ่บถึงสวง แล้วก็อย่าลืมนี่ ลวกจิ้มทะเลรวม กุ้ง ชิ้นโตๆเด้งๆ กับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวสุดแซ่บ อร่อยที่สุด ที่สุดของที่สุดเลย